สวัสดีครับ การบรรยายนี้เป็นการบรรยายเนื้อหาในวิชาระเบียบวิธีเชิงตัวเลขสำหรับวิศวกร โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ ครั้งนี้จะเริ่มเข้าสู่บทที่ 5 นะครับ เป็นเรื่องวิธี การ integrate กับ differentiate นะครับ ภาษาไทยเราจะเรียกว่าเป็นการหาค่าปริพันธ์ใช่ไหมครับ แล้วก็การหาค่าอนุพันธ์นะครับ ก็การ integrate กับ differentiate เนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เราเจออยู่ตลอดเวลานะครับในงานวิศวกรรมเนี่ยนะครับ คราวนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ตัว วิธีเชิงตัวเลขที่ใช้ทำสองเรื่องนี้เนี่ย ก็อยากจะกล่าวถึง ความหมายพื้นฐานของการทำ integrate กับ differentiate ให้เข้าใจตรงกันซะก่อนนะครับ อย่างการหาอนุพันธ์เนี่ยนะครับ หรือว่าการ differentiate เนี่ย ในความหมายจริงๆของมันเนี่ย มันจะเป็นการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตาม นะครับ เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้น นะครับ ก็คือเราจะดูว่าเมื่อตัวแปรต้นเปลี่ยนไปเท่านี้ ตัวแปรตามจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับ เปลี่ยนไปเร็ว เปลี่ยนไปช้านะครับ เปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนไปน้อยนะครับ อย่างอนุพันธ์ลำดับที่1เนี่ย ก็คืออันนี้เลยนะครับ คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นอนุพันธ์ลำดับสูงขึ้นไปมันก็จะไล่กันขึ้นไปนะครับ อย่างอนุพันธ์ลำดับที่2เนี่ยมันจะหมายถึง อัตราการเปลี่ยนแปลงอนุพันธ์ลำดับที่1เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้น นะครับ อนุพันธ์ลำดับที่3ก็จะเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของ อนุพันธ์ลำดับที่2เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้น นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้ถอยมาที่อนุพันธ์ลำดับที่1ก่อนนะครับ เนื่องจากเวลาเราเอาตัวแปรตาม fx เนี่ยนะครับ ไปพอดชนกับตัวแปรต้นคือ x เนี่ยนะครับ ไอตัว ค่าของอนุพันธ์ลำดับที่1เนี่ยมันไปพ้องกับ สิ่งที่เราเรียกว่าความชัน นะครับ เราก็เลยมักจะพูดรวมๆกันไปนะครับว่าการหาอนุพันธ์ลำดับที่1หรือการดิฟก็คือการหาความชันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าความหมายจริงๆคืออันบนนะครับ แต่ว่า เวลาเราไปวาดกราฟเนี่ยมันความหมายมันไปพ้องกับสิ่งที่เรียกว่าความชันนะครับ ทีนี้ ตัว differentiation หรืออนุพันธ์หรือว่าตัวความชันเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเราเขียนแทนได้ตัวนี้นะครับ dy by dx หรือว่า y prime หรือว่า fx f prime x เนี่ยนะครับ ตรงนี้เวลาเขียน dy by dx เนี่ยความหมายของมันมันจะเป็นเชิงที่เราเรียกว่าเป็น infinite ครับ ตัวนี้มันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น infinite นะครับ คำว่า infinite แปลว่าเล็กคล้ายๆคล้ายๆกับว่าเล็กมากจับต้องไม่ได้นะครับ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับคำว่า finite นะครับ finite ก็คือเริ่มเห็นละนะครับ ว่ามันกว้างยาวสูงเท่าไหร่นะครับ เริ่มมองเห็นจับต้องได้นะครับ dy by dx เนี่ยมันก็คืออนุพันธ์ นะครับ dy by dx ก็คือ ความชันที่เป็น infinite ครับ คือมองในแง่เล็กมากจับต้องไม่ได้ เพราะว่า dx หรือ dy เนี่ยมันก็คือ x ที่เปลี่ยนไปนิดเดียวนะครับ y ที่เปลี่ยนไปนิดเดียว โดยที่เรามองไม่เห็นนะครับ ในระเบียบวิธีเชิงตัวเลขเนี่ย เราจะประมาณความชัน dy by dx เนี่ยด้วยตัวนี้ครับ delta y หาร delta x นะครับ delta y by delta x นะคือประมาณ infinite ด้วย finite นะครับ เห็นไหมครับ ก็ในแต่ละวิธีนี้เดี๋ยวเราก็จะเห็นว่าเขาทำกันอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ ถัดไป อ๋อเดี๋ยวให้ดูรูปนี้นิดนึงนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจะหาความชันณจุด x i เนี่ยนะครับ ถ้าเราหาความชันจริงๆด้วยแคลคูลัสเนี่ยนะครับ dy by dx เนี่ยมันก็คือเส้นสัมผัสถูกไหมครับ แต่ถ้าเราประมาณด้วยวิธีเชิงตัวเลขซึ่งเป็น finite เนี่ยแปลว่าเราต้องมี y อยู่ 2 จุดต้องมี y อยู่ 2 จุดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ต้องมี x 2 จุดเนี่ยลบกันนะครับ แล้วก็เอามาหารกัน นะครับ ซึ่งมันก็เป็นคล้ายๆกับเส้นตรงที่ต่อระหว่าง 2 จุดนี้แหละนะครับ ที่เอามาช่วยในการหาค่าอนุพันธ์เนี่ย เราก็จะเห็นว่า ความชันโดยประมาณจากวิธีเชิงตัวเลขเนี่ยกับความชันจริงๆ ที่เป็นเส้นสัมผัสเนี่ยมันไม่เท่ากันหรอก นะครับ มันจะเท่ากันก็ต่อเมื่อ มันจะเกือบเท่ากันก็ต่อเมื่อเรากำหนด delta x เนี่ยเล็กมากๆนะครับ อันนี้ก็ให้ความรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้นะครับ ว่าของจริงเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วผลลัพธ์จากวิธีเชิงตัวเลขมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ไปถึง integration บ้าง นะครับ integration เนี่ยโดยรากศัพท์จริงๆมันแปลว่ารวมใช่ไหมครับ integrate มันแปลว่ารวม มันคือการหาผลรวม ของผลคูณระหว่างตัวแปรตาม กับการเปลี่ยนแปลงตัวแปรต้น นะครับ เมื่อเราเอาตัวแปรตามใช่ไหมครับ ไปคูณกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้นเนี่ย เราก็จะได้อย่างตรงนี้นะครับ สมมุติเรามี dx เล็กๆอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาความสูงของมันเนี่ย หรือว่า fx เนี่ยไปคูณ นะครับ มันก็จะได้พื้นที่ของไอ้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆยาวๆอันนี้มาถูกไหมครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ตลอดช่วง a ถึง b เนี่ยก็แปลว่าเราก็จะมี เราก็จะมีตัวเนี่ยพื้นที่สี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เราก็เอาพื้นที่เล็กๆรวมกันให้หมดนะครับรวมกันตั้งแต่ A ถึง B เนี่ยเราก็เลยเขียนสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ครับ ไอตัวที่เราเรียกว่าเป็นเครื่องหมาย integrate หรือเครื่องหมายถั่วงอกเนี่ยจริงๆมันก็คือ ตัว S นะครับ แล้วก็มาจากคำว่า sum ที่แปลว่าผลรวมนั่นเอง นะครับซึ่งก็คือคำเดียวกับคำว่า integrate นั่นแหละนะครับ คราวนี้เราหาผลรวมของผลคูณ ระหว่างตัวแปรตามกับตัวแปรต้นเนี่ยไปทำอะไร นะครับ คำตอบก็คือมันมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดตัว y ของเราเนี่ยมันเป็น ค่าความเข้มรังสีอาทิตย์ที่เราวัดมาได้จากตัวเครื่องมือวัดนะครับ ที่เราเรียกว่า pyranometer เนี่ยมันก็จะมีหน่วยเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรเนี่ยนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นเวลานะครับ หน่วยก็อาจจะเป็นวินาทีหรือชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ คราวนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าภายในพื้นที่1ตารางเมตรเนี่ย เราได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์มา มากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างกราฟอันนี้มันก็จะเป็น เวลาเราเอาตัว I เนี่ยซึ่งเป็นวัตต์เนี่ยไปคูณกับเวลา ไอตัว วัตต์จริงๆมันคือจูลต่อวินาทีใช่ไหมครับจูลต่อเวลามันเวลาคูณเวลามันจะตัดกันไปมันก็จะเหลือเป็นจูลถูกไหมครับก็คือหน่วยของพลังงาน นะพอเราเอาตัวนี้คูณกับตัวนี้เนี่ยมันก็จะรู้ว่า ใน1ตารางเมตรเนี่ย พลังงานที่ได้มาจากแสงอาทิตย์เนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนเป็นกี่จูล นะครับเพราะเราเอาตัวแปรตามกับตัวแปรต้นคูณกันเนี่ยเพราะว่ามันให้ข้อมูลที่ มันเป็นประโยชน์กับเรานะครับ เวลาเราเอาไป ลองเทียบกับการพลอตกราฟเนี่ยก็มันก็ปรากฏว่าการที่เราทำ integration เนี่ยมันไปพ้องกับการที่เราหาพื้นที่ใต้กราฟ นะครับ เพราะนั้นก็เวลาเราพูดถึง integrate เราก็มักจะบอกว่าเป็นการหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับเพราะว่าจริงๆมันไปสอดคล้องกันพอดีนะครับ คราวนี้ให้ดูว่ามันก็เป็นส่วนกลับของกันและกันอยู่นะครับ diff กับ integrate เนี่ยอย่างสมมติ ถ้าเรามีข้อมูลตรวจวัดนะครับระหว่างเวลาที่ผ่านไปกับระยะทางนะครับ แล้ว สมมุติเราอยากรู้ว่าณเวลาเนี้ยนะครับณเวลา11เนี่ย วัตถุของเรามันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่เนี่ย เราก็หาค่า dy by dt ใช่ไหมครับ อันนี้มันก็จะเป็น ความเร็วละ นะครับถ้าเราทำงี้กับทุกจุดทุกจุดทุกจุดเนี่ยเราก็จะสามารถพลอตกราฟของความเร็วต่อเวลาขึ้นมาได้นะครับว่าณเวลาวินาทีต่างๆเนี่ยความเร็วมันเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับ คราวนี้กลับกันบ้าง สมมุติเรามีกราฟความเร็ว เทียบกับเวลานะครับ ณ วินาทีนี้วัตถุเคลื่อนที่ไป ด้วยความเร็วเท่าไหร่กี่เมตรต่อวินาทีอย่างนี้นะครับ งั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปตั้งแต่ วินาทีที่0จนถึงที่วินาที ที่ t ใดๆเนี่ยนะครับ วัตถุนี้เคลื่อนที่ไปด้วยระยะทางเท่าไหร่แล้วเนี่ย เราก็ต้องหาพื้นที่ใต้กราฟใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเราเอาเวลาเนี่ยเอาความเร็วเนี่ยไปคูณกับเวลาเนี่ย หน่วยมันจะเหลือแต่หน่วยระยะทางเท่านั้นนะครับเพราะพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยมันแทนความหมายของระยะทาง ที่วัตถุเคลื่อนที่ได้นะครับในช่วงเวลาที่เราสนใจ นะครับเพราะนั้นมีกราฟของความเร็วจะหาระยะทางเราก็ต้อง integrate หาพื้นที่ใต้กราฟ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะ คล้ายๆกับว่ากลับทางกันอยู่นะครับระหว่าง diff กับ integrate นะครับ คราวนี้เราก็มาพูดถึงว่า สมการคณิตศาสตร์เนี่ยมันอาจจะมีอยู่เราอาจจะแบ่งเป็น3ประเภทนะครับ ก็คือมีทั้งฟังก์ชันต่อเนื่องที่ไม่ซับซ้อนอันนี้กรณีที่เราชอบที่สุดนะครับ ถัดไปเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องแต่ซับซ้อนนะครับก็คือเป็นฟังก์ชันที่ซับซ้อนนั่นแหละ3มีข้อมูลที่ไม่ต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลที่มักจะมาในรูปตารางก็คือพวก ข้อมูลการทดลองการตรวจวัดที่เราทำกันมาในงาน ทางวิศวกรรมทั้งหลายนี่แหละครับส่วนใหญ่ข้อมูลมันก็จะมาเป็นตารางตารางเป็นจุดๆนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเป็นฟังก์ชันแบบแรก มันก็ง่ายใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้าเราจะ diff หรือ integrate เนี่ยเราก็แคลคูลัสธรรมดา นะครับ ถ้าฟังก์ชันที่ซับซ้อนขึ้น เราก็มีกรรมวิธีทางแคลคูลัสแหละแต่ว่ามันก็จะเริ่มไม่สะดวกแล้วนะครับ เราก็ต้องเลี่ยงมาใช้วิธีเชิงตัวเลขนะครับ อันที่3เนี่ยถ้าเกิดข้อมูลเรามาเป็นตารางเลย นะครับถ้าเราต้องการ หาอนุพันธ์หรือว่าต้องการ integrate ข้อมูลชุดนั้นเนี่ย วิธีแรกที่เราทำได้ก็คือ เราใช้ความรู้ในบทที่แล้วนะครับก็คือทำ curve fitting ซะ นะครับพอได้ฟังก์ชันมาก็ค่อยเอาฟังก์ชันนั้นนะ ไป diff หรือ integrate นะครับ แต่คราวนี้ในบทนี้เนี่ยมันจะมีวิธีที่มันลัดกว่านั้นนะครับก็คือ ข้อมูลมาเป็นตารางเนี่ย เราเอาข้อมูลในตารางเนี่ยไป diff หรือ integrate ได้เลยนะครับไม่ต้องไป fit curve ซะก่อน นะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆเรียนรู้ไปทีละวิธีนะครับ เราจะพูดถึง integrate ก่อนนะครับจะมี3กลุ่มวิธีก็คือกลุ่ม Newton Cotes วิธีของ Romberg แล้วก็วิธีในกลุ่ม Gauss Quadrature นะครับ ส่วน diff เนี่ยจะมีอยู่2วิธี ก็คือ finite divided difference นะครับ แล้วก็วิธีของ Richardson นะครับเพราะฉะนั้นส่วนถัดไปเนี่ยผมก็จะเริ่มเข้าสู่ เรื่อง integration นะครับโดยเริ่มที่วิธีในกลุ่ม Newton Cotes ซะก่อน นะครับ